โอ้ตายแล้วคนอื่นมารอบเดียวกูสองรอบอ่ะ
Everest ตัวนี้รถก็ใช้งานมาหลายปีแล้ว ตอนนี้ก็ต้องมีการเริ่มซ่อมบำรุงกันเป็นเรื่องธรรมชาติ แก้ไขตามอาการครับ ในความเร็วที่ แปด เก้าสิบ แกว่งทั้งคัน เจอรอยต่อแค่นี้รถมันโยกไปโยกมาโยกไปโยกมา อันนี้ผมวิ่งอยู่แค่ เก้าสิบ แต่ เก้าสิบ เนี่ย สัมผัสได้เลยว่ารถมันโยกไปโยกมาโยกไปโยกมา แกว่งด้วยเนี่ย พวกสันคอถนนเงี้ยโยก โยก คอสะพาน โอ้ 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 กำลังเครื่องค่อนข้างอืดเนี่ยผมจุ่มหมดไม่อยากจะออกเลยรอรอบมากรถก็โยกทั้งคันช่วงล่างแย่เบรกก็ไหลแต่ภายในใหม่มาก เป็นไปตามที่คิดตอนที่ผมลองรถเมื่อกี้เนี่ยที่รถรู้สึกว่ามันกระพือตัวไม่เท่ากันระหว่างซ้ายขวาปีกนกขาดจึงทำให้ handling ของพวงมาลัยเนี่ยไม่ดีลูกหมากจุดต่างๆนะหลวม fitting เกือบดีแต่ลักษณะนี้ควรเปลี่ยนดีกว่าปลาย rack ก็หลวมคันชักในก็หลวมนี่ขาดด้วยครับจระบีทุกอย่าง fitting ไม่ได้ละต้องเปลี่ยนโช้ค โคตรเย็นน่ะ หูล่างเนี่ยบ่งบอกถึงว่าเวลาที่เราขับแล้วมีลุ่นหลุมบ่อยๆกระแทกหลุมบ่อยๆจึงทำให้บูชหูล่างเนี่ยเยินขึ้นข้างบน ปีกนกบนเปลี่ยนครับเดี๋ยวเรามาทำการเช็คปีกนกล่างกันว่าเป็นอย่างไรส่วนจานเบรกผ้าเบรกจานเบรกจากรอยเนี่ย ร้อน นะจากรอยนะครับจานเบรกยังพอใช้ได้อยู่
เอ้เท่ากับ AC Power ถ้าคำว่า
หมดนี่เลย
C ก็แปลว่า Customer ตั้งศูนย์ช่วงล้อโชว์ in โชว์เอา positive negative ทำให้คุณนั้นต้องว้าวโช้ค strut ปรับเรียวเลี้ยวได้หมดไม่มีโยนศูนย์จำหน่ายและติดตั้ง Profender ครบวงจรมาตรฐานก็สากลใส่ใจทุกขั้นตอนจนคุณต้องอ้อนวอนไม่ต้องไปขอพร signature ของแท้มันต้องมี control arm กันโคลงหน้า twin arm กันโคลงหลังท่อซิ่งวิ่งเงียบ เอ ซี เขาจัดกันเราไม่ถนัดควันไม่ต้องมาพัวพันชุดซ่อมลูกหมากสปริงแหนบมีครบระบบเบรกของดีจบที่ AC Power ไม่มียกไม่มีเบรกแค่นิ้วแตะก็วิ่งได้ เห็นไหมมัน
เฮ้ย พี่ส้มอยู่ปะวะ เอ้ยไอ้ใครรู้จักพี่ส้มบ้างเนี่ยไอ้ส้มเช้งอ่ะไอ้ น้องสาวพี่เท่งอ่ะ
ไม่ใช่พี่ผมส้มเช้ง AC Power ครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีเอารถมาทำเนี่ย
ครับพี่
ผมอะนะจริงๆยังไม่ไว้ใจพี่นะถ้าไม่ดีนี่ถอดทิ้งเลยนะ อันนี้รถเสร็จยัง
เสร็จเรียบร้อยพี่ผมแต่ว่าตอนผมขับไปลองนะช่วงแรกมันแย่พี่แต่ว่ามันขับไม่ดีเท่าที่ควรแต่ดูจากเลขไมล์แล้วสองแสนฟโลเนี่ยมันก็สึกหรอตามอายุการใช้งานพี่ใช้รถดีมาก
ไม่ใช่เนี่ยมันรถตั๊กบริบูรณ์มันหลอกขายพี่มาเออแล้วมันหลอกขายพี่มานะพี่ก็เลยยังไม่ผ่อนค่างวดมัน
แล้วพี่ แล้วพี่ ดีพี่อย่าไปจ่ายพี่
เออ
แกไม่มีสิทธิ์มาจ่ายค่าซ่อมรถก่อน
เป็นเยอะไหม
ก็เยอะพี่ปีกนกบนปีกนกล่างระบบเบรกจานเบรกผ้าเบรกบอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
ผมทำแล้วลองแล้วขับโคตรดีพี่
อันนี้ดักคอไว้ก่อนนะ
ครับ
ไม่ต้องลองได้ไหมรถอะ
ไม่ได้พี่
ผมไปลองเอง
ไม่ได้พี่ ผมขับไม่เร็ว
ไม่เร็วอะไรเลยเห็นพี่นุ้ยกับพี่ตุ้ยแม่งกระโดดไปกระโดดมาเอาดีๆนะ
ดีๆพี่พี่
ผมเข้าใจนะว่ากันโคลงอ่ะมันมันเหนียวมันแน่นน่ะ
แน่นอนครับเป็นไง
แต่ยางเนี่ยมันเก่านะดูดีๆนะโดดลงนะ
โดดลงนะ
ใหม่พี่อันนี้ยังใหม่เดี๋ยวผมลองแล้วหนึบใช้งานได้เลย
โอเคนะ
โอเคพี่
พร้อมไหมล่ะ
พร้อมพี่
ไปลุย
นะไปครับเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าช่วงลองรถครับเดี๋ยวพาพี่ต้อยเข้าห้องน้ำก่อน นี่ นี่เน่นี่เน่
เฮ้ยเฮ้ย
ซ้อมก่อนพี่ซ้อมก่อนไปไปไป
โอ้โห ไอ้เข็มขัดมันมีแค่นี้ใช่ไหม
มีแค่นี้พี่
เอาเอาข้างหลังมาคาดได้ไหม
เอาข้างหลังพี่พี่ดึงได้นะ ตอนแรกก็ไม่รู้รถใครให้เสมียนโทรหา
ทำไมอ่ะมันเก่าหรือว่าไง
เปิดฝากระโปรงตอนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยพี่ผม <laughs> ขี้ฝุ่นติดมือเลยพี่ ตูดล้อพี่
เฮ้ยโอ้โหนิ่งว่ะ
ตรงมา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 
ใช้ได้ใช้ได้
เบรกจึ๊ก เบรกจึ๊ก พี่นึกภาพตามผมนะเสือกำลังกระโจนไปจับเหยื่อ
อ่ะ เป็นโจรจับเหยื่อ
กระโจนไปปุ๊บไม่ติดตะข่าย
ตีตะข่าย
จึ๊ก อย่างนี้เลยพี่มันจึ๊กเลยไปไหนไม่ได้ติดตะข่าย
แม่งจึกเลยใช่ เออ ใช่ใช่ใช่ คนที่เขามาถ่ายถ่ายกับพี่เขา acting จริง
ผมก็ขับปกติพี่ผมโยกนิดเดียวพี่ทำเป็นเซติดกระจกทั้งนั้นเลยพี่อย่างเงี้ย
เออ เออเออ
โยกนิดเดียวฮะพี่แอ๊กแอ๊กแอ๊กอ่าอ่าเฉย
ไม่ ผม acting กันนะ เออสบายสบาย
สบายสบาย
อืม ในชีวิตนี้นะ
ครับ
ไม่เคยนั่งรถที่เข้าโค้งขนาดนี้ ชีวิตจริงกูก็ไม่เข้าขนาดนี้นะ
เดี๋ยวพี่ดูข้างหน้าข้างหน้าจะมีหลุม
เออ
แต่เลยหลุมไปแล้วพี่
นะ
หลุมหลุมหลุมเลยไปแล้ว
หลอกก็เนี่ย
จำหลุมผิดพี่ไอหลุมหลุมเลยมาแล้ว หลุมเลยมาแล้วทีก็อีกหลุมนึงมันขับเลยกะว่าจะลงหลุมให้ดูสักหน่อยไม่เลยหลุม ยกเท้ ย
อุ้ยอุ้ย
มานี่ได้เลย พี่สังเกต barrier ขวามือ
เออเออเออ
พี่สังเกตดูความมือมือ
อู้ใจเย็นนะ หืม ส้ม
อืมอืม อืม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  โอ้ โหโอ้โยกโยก
อืม
โอ้โว้โว้โว้อืมอืมอืมไอ้ตรงนี้เสียวเสียวที่สุดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เสียวที่สุดพี่
เออ
มันเป็นที่บีบมากๆพี่มันหักแล้วหักอีกทีนึงอ่ะโค้งมันพาสไลด์ออกพี่
หูอื้อหมดแล้วเนี่ยพี่ส้มบอกจริงนะมึงมันโรคจิต โรคจิต
มัน
มันโรคจิต
ผมจะเข้าหนึ่งร้อยไม่ยกไม่เบรกนะครับพี่
เนี่ยจริงเหรอ
ผมต้องขวาหน่อยปั๊บ โอ้ ผมต้องขวาเมื่อกี้เพราะอะไรพี่ถ้าผมไม่ขวาเดี๋ยวนั่นเล่นมอเตอร์ไซค์ ผมต้อง
พอแล้ว
นี่โค้งซ้อนโค้งโค้งซ้อนโค้ง
อุ้ยยังจะเอาอีกเหรอ
คือ
ส้มโอ้
คือ นี่เวียงทีนึง
หืม
อืมอืม
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ ยอมรับเลยว่ะทุกคนสุดจริง แม่งถ้าได้มานั่งเนี่ยจะได้รู้ไงว่ารถแม่งเซ็ตช่วงล่างดีอ่ะมันจะปลอดภัยมาก
AC Power สาวกเราพี่เห็นไหม
เอาติดให้ผมด้วยได้ไหม
ได้เลยพี่เดี๋ยวจัดให้พี่
เขาจะได้รู้ว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวแห่งความปลอดภัยครับครอบครัว AC Power ใครดูรายการก็มาดีครับมาที่ AC Power เดี๋ยวเรามีส่วนลดให้ด้วยนะครับก็มาดีครับ
นะ อ่า
ก็มาดีครับ ก็มาดีครับนี่
เกลียดหน้ามันจริงๆเลย
นี่
<laughs> ยิ่งคบแทนที่จะยิ่งสนิทไอ้นี่เกลียดหน้ามันเริ่มเกลียดหน้าแล้ว
ได้จ้ะเผ็ดไหม
เล่นแม่งเลยตบแม่งเรียงตัวเลยกี่ตัวเนี่ยนั่งหลังกระบะกันห้าคนไอ้มาเออห้าต่อหนึ่งกูก็สู้ตอนเนี้ย เมื่อกี้พวกมึงขออีกรอบเหรอ ฮะ คือมึงไม่ได้เรียนโฟกัสกันมาเลยถ่ายกล้องเนี่ยฮะ กูขี้จะแตกอยู่แล้วเนี่ย
ผิดพลาดนิดหน่อยครับได้ครับ
โอ้ตายแล้วคนอื่นมารอบเดียวกูสองรอบอ่ะ มึงรู้จักโฟกัสไหมเมื่อกี้มึงลืมทำอะไร record
ลืม record ครับพี่โทษทีครับ
โอ้
พี่ต้อยบอกว่ากูต้องนั่งอีกรอบแล้วเหรอ ต้องขอของแถมพี่
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ มียาดมไหม
เห็นพี่ต้อยเหงื่อแตก
โอ้โห บอกได้อ่ะพูดได้เลยอ่ะ แม่งทั้งคันหน้าคันเราเออคนขับแม่งพอๆกัน
คัน
เออเบาๆเออเข้าไม่ต้องแรงมากไม่ต้องแรงมากเออเบาๆพอเบาๆหกสิบเบาๆโอ้โห ไม่ต้องยกกูเห็นเติมตลอดเลยโอ้โหเติมสนุก พี่สังเกต barrier ไว้พี่สังเกต barrier ไว้ตากูลายอยู่เนี่ยแต่ก็เอาจริงนะขอบคุณมากเลย
ครับ
ที่เซ็ตรถให้แบบ แม่งดีอ่ะ
ก็คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ดี
full set ช่วงล่าง โช้คเป็น Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งหน้าหลัง
โอ้โห
แต่ด้านหลังตัวพิเศษนะ ตัว Tune Series ด้านหลังจะเป็น two way เป็น สองจุดห้า เหมือนกันแต่เป็น two way เบรก
อ่ะ
connector ผ้าเบรก connector จานเบรกครบระบบเลย ท่อ AC Power ลื่นปื๊ดอัตราการเร่งมาลื่นนับเสียงไม่ดังพลังเงียบ ท่อซิ่งวิ่งเงียบ signature ร้านเราครับ กันโคลงหน้ากับรุ่นนี้ผมใช้ว่าโคตรเทพ มันช่วยคุมมุมล้อทำให้มุมล้อไม่หนีศูนย์ ปีกนกไม่หนีศูนย์ จึงให้มุมล้อเราคมเลี้ยวแล้วรถไม่บานออก
อ่า
ควบคุมรถง่ายและปลอดภัย ถ้าเป็น Everest NEXT-GEN ด้วยนะ ผมบอกให้ว่าสุดที่ร้านเราอ่ะไม่มีโช้คแบรนด์อื่นจำหน่าย เราจะมีจำหน่ายเฉพาะ Profender แบรนด์เดียว เพราะว่าเราเป็น
อ่า
service center จำหน่ายติดตั้งซ่อมเซ็ตวันนั้นพี่ต้อยใช้รถคันนี้ไปสมมติใช้ไปอีก เจ็ดแปดหมื่นโลแสนโล
อ่า
overhaul ซ่อม
ก็ service มาที่นี่
เข้าที่นี่ได้เลย
อ่า
ล้อแม็กยางของเราก็มีบริการครบเนี่ยยางครึ่งทางแล้วอีกครึ่งทางยางก็ต้องเปลี่ยนพี่ต้อยก็เข้ามาแล้วก็มาตรวจเช็คช่วงล่างส่วนอื่นด้วย
อ่า อ่า
ลูกหมากของเราใช้เจ็ดหนึ่งปีหนึ่งแสนโลพี่ต้อยใช้ไปเลย
เวลาเบรกเป็นไงเสือตะครุบเหยื่อไหม
จื้อ
เออเล่านิทานให้กูฟังอีกบนรถอ่ะทุกคนนะครบจริงๆช่วงล่างเออจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ได้หมดแม็กยางมีทุกอย่าง AC Power
ฝากด้วยครับกับคลิปหน้าพี่หน้าเจอใครทายดู
ไม่ acting สุดจริงว่ะ
ไงพี่ต้อยดีขึ้นไหมเบาตัวไหมพี่เบาตัวไหมพี่
ฮะ ทีแรกว่าจะเอารถเมียมาทำอีกคันไม่เอามาละกลัวต้องไปนั่งลงอีก โอ้ยตายแล้วทีแรกนึกว่านุ้ยนุ้ยบอล acting เออ ไม่ acting เลยของจริงล้วนๆ